ครับผม <coughs> ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน ก็ออกไปนะครับ เรียบร้อยแล้วสลับนอยพิเศษ นอยธรรมดา นอย วี ไอ พี เนาะ นอยพิเศษนะครับ สรุปแล้ว บนออกสองหกนะครับหนึ่งสองหกเลขบน เลขล่างออกเจ็ดเก้านะครับ เข้าตัวกลับเบิดเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับนอยพิเศษนะ นอยพิเศษ ออกตัวกลับเบิดก็ถือว่าหลุดไปไปนอยธรรมดาเนาะนอยปกตินอยธรรมดาเฮา บนนะครับออกศูนย์สอง เข้าตรงนะครับ ข้างล่างออกหาศูนย์เฮาบ่มีหาศูนย์ บ่เข้านะครับ เข้าแต่ อ่าศูนย์สอง เข้าตรงนะครับ ไปเข้าน้อยธรรมดา เข้าน้อยปกติ น้อย วี ไอ พี ออก ซี ซี กับหนึ่งสามนะครับหนึ่งสามเฮาบ่มี เบิ้ลเฮาก็บ่มี ซี ซี ครับ เบิ้ลเฮามีแต่หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปด เนาะมีแต่หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปด สรุปว่าเข้าแค่ ศูนย์สอง แต่อันนี้น้อยพิเศษเข้าตัวกลับเบิดเลยนะครับ เป็นหกอ่าสองหกกับเจ็ดเก้า นะ ก็สร้างมันก็เอาแนวทางนะครับ เอาแนวทางให้เบิ้งไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวอันนี้ลบที่ไม้ก่อน <coughs> สิเฮ็ดแนวทางของมืออื่นนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนั่นล่ะวะอืม เดี๋ยว เขียนคือเก่าหรอวะ เขียนเป็น หน่วยพิเศษเนาะวันที่สิบหกทับ สี่ทับหกสามนะ เอาเด่นไปก่อนเด้อ เด่นนะครับ เขาอีกคือเก่านะครับ เด่น เขาถึงสองสูตรนั่นแหละ เด่นหนึ่งเด่นสองเขาเบิดนะครับมื่อนี้ โอเคเอาเด่นหนึ่งนะครับ เด่นที่บ่เคยลด แปดเก้าศูนย์นะครับ เด่นสอง แปดสองสี่อืม กอย่างที่ผมบอกแล้วเอาเอาจับ เอาเฉพาะของมันจับกันก็ก็ได้คือเก่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไอ้ของมหันมันจะได้ อย่างละได้สองหกเนาะได้หกสองสองหก แต่ศูนย์สองก็ไปเข่าพุ่น เดี๋ยววันนี้หลักสิบนะครับ สิบนี่ก็คือเก้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปดและเก้านะครับ มื้อนี้กับแปดส้นกันอีกแล้วบัดนี้ มาหันแปดส้นกันสามสูตรแปดบ่มานะครับ มันก็สีมันมืดแด่เด้นี่มันเป็นจะได้ดอก <laughs> มันเหลี่ยมไฟ ไฟจะได้ดอก แปดนะครับส้นกันสามสูตรแปดบ่มานะครับพี่น้องก็ไปจับเอาบ่สั้นก็จับเอาแต่นี่แหละ แปด แปดแปด แปดสอง แปดสี่ เก้าแปด เก้าสอง เก้าสี่ ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่อืม จะเอามันจนได้ละเลขศูนย์นี่ก็ได้ <laughs> มันไปออกน้อยไอ้ อันนั้นไหม น้อยธรรมดานะไปออกศูนย์สองนะครับสี่ศูนย์สองงวดนี่ มือนี่ หรือเขาจะเอาหลักสิบมาจับน้ำมันก็มันก็เป็นเลขซ้ำๆกันคือเก่าแล้วครับ เขาเสียเอาหาไปเป็น อ่ะ เอาหาก่อนก็ได้ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ นะครับ โอ้หลายอยู่เด้ ห้าสองห้าสี่อีกพุ่นนะ หลายครับมื้อนี้ หก หกกะเอาตามนั่นล่ะกะเอาหกหยังล่ะเอาหกนี่นะ หกแปดหกสองหกสี่หกเก้าหกศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ตั้งพี่น้องก็ต้องไปจับเอากับอาจารย์ท่านอื่นนำนะครับ ลำพังผมผมก็บ่ได้แม่นปานนั้นเนาะ เอาแปดบ่เอาแปดเป็นเอาแปดเป็นตัวยืนบ่แปดแปด แปดเก้าแปดศูนย์ แปดสองแปดสี่พร้อม แปดสองแปดสี่เอาละแม่ อืมอยู่พี่แล้วเด้จับแต่ที่แรกแล้วเนาะ หนึ่งสองสาม หกหนึ่งสองสามสี่สี่สามสิบสองสิบสามตัวมันต้องได้เป็นประมาณจักสิบแปดตัวไหม เจ็ดบ่ เจ็ดมื้อนี้มาบ่เจ็ดบ่มาเนาะปกติเจ็ดมันต้องมาไหม เออก็เจ็ดเก้าเนี่ยเนาะเจ็ดก็มาแล้ว สองก็มาแล้วเก้าก็มาห้าเอ้ยมาพร้อมกันเบิด <laughs> จะเอาตัวใดเป็นเด่นคักเนาะบาดนี้ เจ็ดสองเก้ามันต้องมานะไอ้แต่ละงวดละงวดต้องมีเจ็ดมีสองมีเก้าจังซี่นะ บ่มาหลักสิบหลักร้อยหลักอิหยังของมันล่ะสร้างมัน แล้วก็ไป แปด แปดศูนย์แปดแปดแปดสี่แปดสองแปดนี่ถือว่าเอาจับตัวเด่นไปแล้วเนาะแปดเก้าก็จับไปแล้ว ห้า ห้าสี่ห้าห้าจับไปแล้วแปดจับไปแล้ว เอาเจ็ดอีกบ่ฮะ เจ็ดก็สิเป็น เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดสอง หลายเด้เลขผม <laughs> หก แปด หกสองเอา เอาจำนี่ละหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดชุดพุนบัตรนี่ จัดไปครับ แล้วแต่ผู้จะไปจัดเด้อจัดนอย วี ไอ พี นอยธรรมดานอยพิเศษ ไม่เห็นนะครับ ที่แน่ๆเอาตัวเด่นมันไว้นี่สองสูตรนี่ จังไดก็บ่หลุด นะครับ หรือถ้าผู้งบหน่อยก็เอาสองสูตรมันนั่นแหละ ได้เก้าชุดกลับไปกลับมาเอา นะครับ นี่ผมจับแบบเบิร์ดทุกโตเลยนะ มื้อนี้มันออกตัวกลับมื้ออื่นคือสิบ่กลับดอกตี <laughs> นะครับ น้อยธรรมดา เอ้ยน้อยพิเศษนะครับวันที่สิบหกเดือนสี่ สิลงให้เบิ่งเบิดทุกมื้อนะครับจานลงให้เบิ่งเบิดทุกมื้อโลดว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อสิไปจับจุดมันเอาเองดอกว่าซั่น <laughs> ครับกลับไปซอยกันครับซอยกัน ลำพังผมผู้เดียวมันก็หัวเดียวก็เจียมรีบมันก็บ่ไหว นะ เพราะพี่น้องก็มีสูตรของพี่น้องอยู่ แต่เด่นเนี่ยบ่พลาดนะครับ แปดเก้าศูนย์ แปดสองสี่นี่บ่พลาดดอก จังได้ก็ติดนะครับ จากมันสิมาบนมาล้างของมันล่ะ จากงวดนี้คันจับแต่ไอ้ แต่ตัวเด่นอีหลีมันก็สิเข้าศูนย์สองกับสองหกอยู่ นะครับแต่เจ็ดมีมีแค่เจ็ดแปดนะครับ ถ้าจับแต่ตัวเด่นในสองสูตรที่ผมให้ไปนะคือสองสูตรนี่แหละ ของมือนี่ ก็สิได้สองหกกับ อืมได้สองหกนั่นแหละ เพราะว่าศูนย์มันอยู่หลักสิบพุ่นเนาะ จะได้สองหกตรงอยู่นะครับ ศูนย์สองไปเขาน้อยธรรมดาโอเคสองหกมันจะเขาน้อย น้อย วี ไอ พี ของเราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จับเอานี่ก็ได้นะครับถ้าคุณหน่อยอ่าถูผู้ทุนหน่อยนะครับก็ไปกลับมามันจะได้เก้าสุดเตือนบ่ได้เก้าดอกว่ามันมันมีเบิ้ลแปดแปดอยู่ไหม ได้เก้าสุดแปดสุดนั่นแหละมันจะได้แปดแปดแปดสองแปดสี่กลับไปกลับมานะ ก็เอาตามนี้นะครับ ถ้าผู้ใดมีสูตรก็ไปลองเบิ้ง นะครับอาจารย์ตัวนั้นบ่คือตัวนี้บ่มากก็ไปตัดออกเอาเองเด้อ นะครับกระจับแค่นี้นะครับ ก็สิลงเลขใหญ่ให้มือใดก็บ่ลงบ่ได้ลงจักเทื่อผมก็ได้ค่าแต่คิด <laughs> นี่ละ แบบ เห็นบ่ล่ะเดี๋ยวซูมให้เบิ่งอีกก่อนก็ได้เอ้ามันหลายโพดดอกไอ้ตำรับตำราผมน่ะ ปึ๊บ ดับหน่วยนี่บ่ทันได้เฮ็ดอยู่เด้เฮ็ดแต่ดับสิบ ดับสิบบนน่ะนะ ผมเช็คไหมนะครับ จังหกนะครับยี่สิบเจ็ดงวดมันหลุดงวดหนึ่ง ศูนย์ยี่สิบเจ็ดงวดยังบ่หลุดจังซี่นะ สามนี่ยี่สิบเจ็ดงวดก็ยังบ่เคยหลุดนะครับสลับไอ้สูตรดับ สี่นี่ยี่สิบเจ็ดงวดหลุดงวดหนึ่งหลุดงวดใกล้ๆบ่ไกลปานใด เอ่อเดี๋ยว สี่นี่ หลุดงวดใดวะเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อ อ๋อ หลุดงวดห้าหนึ่งสี่นะครับ มันจะออกห้าหนึ่งสี่ แล้วก็มาเจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็มาสองสองเจ็ดนะครับสี่หลุดหลุดหลักสิบหนึ่งงวดจากยี่สิบเจ็ดงวดนะครับ สี่ จากยี่สิบเจ็ดงวดสี่หลุดอยู่หนึ่งงวดก็คือลวดงวดที่ออกห้าสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่ง แล้วก็สูตรที่ได้เก้านะครับ เก้านี่ก็ หลุดหลุดอยู่เทื่อนึง ดับหลักสิบบ่ เดี๋ยวผมหาก่อนเด้อ ออกหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับงวดที่ออกหนึ่งเก้าเจ็ดจากยี่สิบเจ็ดงวดตั้งแต่เริ่มต้นปีมา ฮอดปัจจุบันนะครับมันจะเป็นยี่สิบกว่างวดละยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดงวดละสร้างมัน มันสิหลุดอยู่งวดหนึ่งเก้าเจ็ด ยี่สิบเจ็ดงวดหลุดหนึ่งงวดจังซี่นะผมสิ สิติวให้มันเข้มกว่าเก่านะ นะครับว่าสุดท้ายมันสิเหลือเลขตัวใดแบบ ที่มันเหลือนะ เป็นตัวเด่นนะครับ เลขใหญ่เฮานี่รู้งวดนี้ผมมีเวลา แล้วก็ค่อนข้างที่แบบ เอาติวเข้มเลยล่ะนะครับ สูตรที่สิบสามนี่กับแปด นะครับ ดับหลักสิบนี่คือแปด ยี่สิบเจ็ดงวดยังบ่หลุดนะครับสูตรที่สิบสอง ได้สี่ ยี่สิบเจ็ดงวดนี่ยังบ่หลุด แต่สูตรที่ได้เก้านี่ยี่สิบเจ็ดงวดกับหลุดงวดหนึ่งแล้วมันมีเก้าซ้นกันนะครับเพราะฉะนั้นเก้านี่มั่นใจได้เลยว่า ไม่มาหลักสิบอย่างประมาณนี้นะผม ผมกำลังไอ้เข้มขึ้นมาอีกนะติวให้มันเข้มขึ้นมาอีกกว่าเก่านี่ ดับสูตรยังผม บ่ได้ไปไสนะครับก็คำนวณยังนั่นอยู่ คิดว่านะครับ เขาหยุดได้หลายสิ หยุดสองไปสองสามงวดน่ะ เดี๋ยวถ้าเจอกันอีกนะครับ บ่ผมกับเจ้ามือละหนาวแท้ละ <laughs> สามตัวตรงสองตัวตรงนี่ เดี๋ยวไม่โดนกันแท้นะครับ มาอยากเลื่อนเลื่อนไป <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมเฮ็ดไอ้ดับสิบดับหน่วยแบบ ผมเช็คแบบละเอียดนะจากต้นปีมา เดี๋ยวผมสิมาลงให้เบิ่งนะครับว่ามันเหลือเลขตัวใดแน่ นะ ติดตามไว้มื้ออื่นได้เห็นแน่นอนนะครับเพราะว่าฮานอยผมลงไปแล้วเด้มื้อนี้ครับมื้ออื่นสิบ่ได้ลงฮานอยนะ อันนี้ก็ของมื้ออื่นนั่นแหละวะ ฮานอยงวดวันที่สิบหกผมลงไปแล้วเด้ เพราะฉะนั้นมื้ออื่นเดี๋ยวสิมาติว ติวเข้ม กับหัวใหญ่เฮานะครับ ดับสิบดับหน่วย หลักร้อยบ่ใช่ปัญหาปานใดเพราะว่าเฮามีไอ้ ไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว แต่บัดนี้เฮาก็ต้องเฮ็ดออกมาคือเก่านะครับหลักร้อยนี่เฮามีตัวนี้อยู่แล้วบ่ต้องห่วงนะครับ หลักร้อยเฮานี่ แต่ว่าคันมันคันมันได้น้อยกว่านี้มันก็ดีนะหลักร้อยก็สิเฮ็ดออกมาคือกันนะครับ แต่เลขล่างเฮ็ดแล้วไหม ปั้นให้เลยตัวเดียว นะครับงวดจิเทิงนี่ ติดตามไว้ ผมคิดเพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง ตั้งหลายสูตรนะครับ ซึ่งสูตรพี่น้องก็น่าจะรู้ดีนะครับที่ผมเคยแจกไปนั่นแหละ จากยี่สิบเจ็ดงวดสูตรดับของผมมันดับอยู่จากงวด พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่ง แล้วกับวันนี้ผมเลยคิดเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ทั้งเบิดมันสิเป็นอยู่สิบเจ็ดสูตรนะครับสำหรับ ดับหลักสิบล่างสิบเจ็ดสูตร หลักหน่วยนี่มีอยู่สิบหกสูตรนะครับลองเบิ่งตี มันอยากพลาดให้มันพลาดไป นะ โอเคครับเดี๋ยวมืออื่นจังว่ากันเนาะเดี๋ยวมืออื่นผมสิมาเฮ็ดไอ้สูตรนี้แล้วก็มันเหลือเลขตัวใดแน่ นะ สำหรับเลขบน แต่เลขบนน่าสิเหลือหลายตัวแน่อยู่แต่ว่าค่อนข้างมั่นใจ นะครับบ่พลาดแน่นอน ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีครับ